ไม่รู้จะได้ไหมครับลองเลยก่อน อันดับแรกต้องหารูมันให้ได้ก่อนครับ หารูปลาไหลให้ได้ก่อน อยู่ตรงนี้นะไม่มีต้องหาเลยรูปลาไหลก่อนนะครับมันไม่ได้ง่ายเลยนะพี่น้องนะ ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา ตรงปลาไหลครับตรงปลาไหลตกปลาไหลครับจะไปทำเมนูอะไรกันนะครับตอนเย็นนี้ครับดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ปลาไหลไหม ครับตรงปลาไหลครับ ดูกันก่อนว่าจะได้ปลาไหลไหมครับเจอรูปลาไหลแล้วรูหนึ่ง นี่นะครับ กินน้ำมันกับต้นแย่งไปลงไปบูดูดูดู
เหมือนว่ามันกินเลยเดิน
กินเดียวกินเดียว
ปล่อยปล่อยปล่อยปลาไปปล่อยปลา อย่างดึงไป
ดึงดึงดึง
ปล่อยย้อนให้ตามไปตามไปเลย
นี่นะครับมันกินแล้วนะครับทุกคนปลาไหลกินแล้วครับ หยุดเร็วเอง
เราปล่อยไปก่อนปล่อยไส้อย่างเดียวไม่ได้
มันหยุดเร็ว มันเม็ดเยอะเลยล่ะ โอ้ขึ้นมาได้ไหม
อะไรก็ได้
ติดอยู่แล้วครับทุกคนติดแล้วครับทุกคนติดอยู่แล้วครับ ตายแล้วครับทุกคนโอ้โหนี่นะครับทุกคนนะครับหนึ่งตัวแรกครับได้แล้วนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
สุดยอด
นะครับตกปลาไหลครับ วันนี้จะตอนเย็นจะไปทำเมนูนะครับจะเสนอเมนูครับ นี่ครับทุกคนปลาไหลครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีการรูด ใบเดือดร้องครับ เนี่ยครับจะรูดจะหลอกได้หมดเลยครับ หยิบจนมันเข้านะครับ
ตัดไปเลย ตัดเลยผมหยุดไปเลย มะพร้าวนะครับ
บอก
มัน มา
กลัวปลาไหลใบชะพลูครับวัตถุดิบมีกะทิ หัวก้า ใบชะพลู เครื่องแกง เกย ขาดไม่ได้เลยครับปลาไหล เราจะมาปั้นกะทิกันก่อนนะครับ ปั้นน้ำหางกะทิเสร็จแล้วนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการ ใส่น้ำหางกะทิครับสั่งการตั้งไฟ ครับเด็กๆ จุดแก๊สครับตั้งน้ำหางกะทิครับ ตั้งไฟน้ำหางกะทิ นี่นะครับ แล้วก็จะตามด้วย เครื่องแกงและเคยครับใส่กันไปพร้อมกันไปเลยครับทีเดียวกันเลยครับพร้อมกันเลยครับ ก็จะทำการคนกระยีกระยีกระยียี่ให้มันก้าวกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนรอเดือด แล้วก็ใส่ปลาไหลลงไป ปลาไหลใบชะพลูครับ ใส่ปลาไหลลงไป นะครับใส่ปลาไหลลงไป นะครับ ใส่ปลาไหลลงไป รอเดือดนะครับ รอเดือด แล้วก็จะใส่ตามไปด้วยหัวข่าใบชะพลู นี่นะครับ ปรุงแล้วเราก็ตามด้วยหัวข่าอ่อนนะครับหัวข่าอ่อน หัวข่าอ่อนใส่หัวข่าอ่อนลงไปครับ หัวข่าอ่อนลงไป หัวข่าอ่อน นี่ นะครับหัวข่าอ่อนใส่ไปรอสักแป๊บแล้วก็ตามด้วยใบชะพลูครับ นี่ครับใบชะพลู โอเค ครับ ตามด้วยใบชะพลูครับ ใบชะพลู
พี่น้อยมายืนอยู่แล้วโอ้บ้านนี้ทำไมได้
นี่ครับ นี่นะครับสำคัญนะครับนี่คือน้ำวัวกะทิครับแล้วก็ใบชะพลูตามด้วยน้ำวัวกะทิลงไปเลยครับใส่หมดเลยครับน้ำวัวกะทิครับ คนครับคนอยู่เรื่อยๆกันกะทิแตกมันนะครับ เดือดแล้วใส่เครื่องปรุงเล็กน้อยนะครับเครื่องปรุงตามใจชอบใครอยากได้ได้ก็ได้เลยนะครับของผมจะได้รสดีกันนะครับใส่รสดีลงไป รสดี รสดีนะครับต้องใส่รสดีนะครับแต่รสเสียใส่ไม่ได้นะครับ ปุ้งนัวกับปุ้งนัว ปลาตายเปงว่านกับใจหน่อยเจ็บหน่อยใจไล่เจ็บไล่ครับ
ไม่เล่ากันหน่อยครับ แรง
นี่ครับ เหลือนิดหน่อย แล้วก็รอครับรอ คุณรอ ต่อไปก็จะชิมครับ นี่ครับจะทำการชิมนะครับ นี่ครับ ร่อยครับร่อย เสร็จก็ปิดแก๊สเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ชิมตัก ให้ชิมครับ
น้องอย่าเสียงดังลูก
มาปั้นนี้
เอาครับลองจิ้มเลยครับจิ้มครับ
เอา
ไม่ไป ไปได้เดียว ไปยะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ร้อยของจริงกับคำเดียวไม่พอกับมีเบิ้ลครับมีเบิ้ล
สุดยอดสุดยอด แต่นะ
ปาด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 
นี่นะครับตากลองจะเป็นคนชิมครับ นี่ครับแต่ตากลองชิมครับ ปัดเป็ดกัวปัดไอ้กัวกะทิปลาไหลใบจับลูกครับ
นี่นะครับเอาเนื้อเน้นๆก่อนนะครับ
อร่อยมากครับ